มาครับทุกคนเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับลุงแมวจะมารีวิวอาวุธปืนรองชิ้นใหม่ล่าสุดซึ่งเป็นอาวุธประเภทใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยในเกม Warframe ของเราและอาวุธชิ้นนั้นก็มีชื่อว่า Grimoire หรือว่าคัมภีร์อวกาศนั่นเอง จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน สำหรับ Grimoire นะครับก็จัดเป็นอาวุธปืนรองประเภท Tomes ที่มีรูปแบบการยิงเป็น auto แล้วก็มีรูปแบบของกระสุนเป็น projectile โดยค่า stat ที่เด่นๆของ Grimoire เนี่ยก็จะเป็นค่า Critical Chance กับ Status Chance ส่วน damage พื้นฐานก็จะเป็นธาตุไฟฟ้าแบบ pure ๆเลย แล้วก็ยังสามารถเกิดการระเบิดขึ้นเมื่อไปกระทบเข้ากับพื้นผิวได้อีกด้วยแต่ว่ามันจะมีระยะของแรงระเบิดอยู่เพียงแค่หนึ่งเมตรเท่านั้นเองนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือกระสุนของ Grimoire เนี่ยมันจะมีอยู่อย่างไม่จำกัดก็เลยทำให้สามารถกดยิงแช่ไปได้เรื่อยๆแบบยาวๆโดยที่ไม่ต้อง reload กระสุนเลยแม้แต่ครั้งเดียวนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถใช้ปุ่ม Secondary Fire หรือว่าปุ่มคลิกเมาส์กลางในการยิงลูกบอลไฟฟ้าออกไปทางด้านหน้าได้โดยที่ลูกบอลดังกล่าวเนี่ยมันก็จะค่อยๆลอยเคลื่อนที่ออกไปทางด้านหน้าเรื่อยๆจนถึงระยะทางประมาณหนึ่ง ซึ่งในระหว่างที่กำลังเคลื่อนที่อยู่นั้นมันก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาโจมตีใส่ศัตรูในบริเวณรอบๆอยู่เรื่อยๆโดยจะมีรัศมีในการช็อตศัตรูอยู่ที่หกเมตร ซึ่งการที่จะยิงลูกบอลไฟฟ้าออกไปได้ในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะต้องรอให้หลอดพลังงานของ Grimoire ที่อยู่ตรงกลางจอมันเต็มซะก่อน ซึ่งไอ้หลอดนี้เนี่ยมันจะค่อยๆทำการ recharge ตัวเองอยู่เรื่อยๆด้วยอัตราความเร็วที่ต่ำมากๆ แต่ถ้าหากใครอยากจะให้ชาร์จมันขึ้นเต็มหลอดแบบไวๆเนี่ยก็ให้เอา Grimoire ยิงแบบธรรมดาใส่ศัตรูไปแบบรัวๆได้เลยนะครับ สำหรับวิธีการหา Grimoire เนี่ยก็ให้เราทำการเล่น quest Whisper in the Walls ให้จบแล้วก็จะได้รับมาทันทีหนึ่งอัน หรือถ้าหากว่าใครอยากได้ชิ้นที่สองเนี่ยก็สามารถไปแลกซื้อ blueprint ได้จาก เอ็น พี ซี Bird ทรี ที่อยู่ใน Sanctum Anatomica บนดาวเดมอสแล้วก็เอามา craft เองต่ออีกทีนึง และนี่ก็คือ build ของ Grimoire สายยิงที่ลุงแมวทำเอาไว้นะครับโดย build ชุดแรกเนี่ยก็จะเอาไว้ใช้กับศัตรูเผ่า Grineer แล้วก็ Infested โดยจะทำออกมาเป็นธาตุ Corrosive กับ Heat เพื่อที่จะลดค่า armor ของศัตรูลงแล้วก็สร้างความเสียหายเผาไหม้แบบ overtime ใส่ศัตรู ส่วน build ชุดที่สองเนี่ยก็จะเอาไว้ใช้กับศัตรูเผ่า Corpus นะครับโดยจะทำออกมาเป็นธาตุ Magnetic กับ Heat เพื่อที่จะ amp damage ที่ทำต่อค่า shield และสร้างความเสียหายเผาไหม้แบบ overtime ใส่ศัตรู ไปเดี๋ยวเราไปทดสอบ build นี้กับศัตรูในโหมด Steel Path กันดูดีกว่าครับ สำหรับความน่าใช้งานของ Grimoire ในแง่ของการเอามาทำเป็นสายยิงเนี่ยลุงแมวรู้สึกว่าอืมมันยังไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะคือถ้าจะเอาไปใช้งานแบบทั่วๆไปในโหมดธรรมดาที่ศัตรูมันยังมีเลเวลไม่เกิน ห้าสิบหกสิบ เนี่ยมันก็ยังถือว่าพอได้อยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นศัตรูในโหมด Steel Path เนี่ยบอกตรงๆเลยนะครับว่าไปเล่นอาวุธ meta ชิ้นอื่นดีกว่ากันเยอะครับ ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะรู้สึกถอดใจกับอาวุธชิ้นนี้ไปแล้วใช่ไหมครับแต่ช้าก่อนเพราะถึงแม้ว่า Grimoire มันจะบิวออกมาเป็นสายยิงได้ไม่สุดทางสักเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ยังสามารถที่จะเอาไปบิวเพื่อทำออกมาเป็นสาย buff ได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวละครับ โดยบิวของ Grimoire สาย buff ที่ลุงแมวทำเอาไว้ก็ตามนี้เลยครับ โดยหลักๆก็คือจะเน้นไปที่ค่า Fire Rate กับ Multi Shot เพื่อที่จะทำให้มันยิงไวๆแล้วก็โจมตีได้ทีละหลายๆฮิตจะได้เก็บชาร์จเพื่อยิงแบบเมาส์กลางได้ไวขึ้น mod Prime Fulmination เพื่อทำให้บอลไฟฟ้ามันกว้างๆจะได้โจมตีโดนศัตรูได้พร้อมกันทีละหลายๆตัวส่วน Arcane Conjunction Voltage นั้นก็เอามาช่วยเพิ่มค่า Multi Shot อย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันไม่ได้จะต้อง reload กระสุนอยู่แล้วส่วนช่อง mod ที่ยังว่างอยู่นั่นก็ให้เลือกใส่เป็น mod Invocation ตามที่ต้องการได้เลยนะครับอย่างถ้าใครอยากจะได้ buff เพิ่มค่า Strength เนี่ยก็ให้ใส่เป็น mod Womb Invocation เข้าไปอยากได้ buff เพิ่มค่า Duration ก็ให้ใส่เป็น mod Risk Invocation เข้าไปอยากได้ buff เพิ่มค่า Efficiency ก็ให้ใส่เป็น mod Netra Invocation เข้าไป หรือถ้าหากใครอยากได้ buff ที่ช่วยฟื้นฟูค่า Energy ต่อวินาทีเนี่ยก็ให้ใส่เป็น mod Sata Invocation เข้าไปนะครับ โดยวิธีการที่จะรับ buff จาก mod เหล่านี้เนี่ยก็ง่ายๆเลยครับแค่เรากดยิงแบบเมาส์กลางให้โดนศัตรูให้ได้มากที่สุดเพียงเท่านี้เราก็จะได้รับ buff จาก mod เหล่านี้มาใช้งานเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีแล้วล่ะครับ และก่อนจะจากกันไปเนี่ยก็ขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปนี้ของลุงแมวคนละหนึ่งไลค์ด้วยกันละกันนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ลุงแมวสามารถสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาได้อยู่เรื่อยๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนไปละบาย
We will all share in this bounty. Hold out as long as you can.